เราจะมาพูดถึง ALevel ในวันนี้ คล้ายๆ IGCSE แต่เขามีวิชาให้เลือกกว่า 50 วิชานะครับ ซึ่งก็น่าจะยากน่าดู ไม่สอบ ALevel ได้ไหม ก็ได้ แต่ว่าไปเมืองนอกอะไม่น่าได้นะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้ ALevel กัน เพื่อให้วุฒิม.ปลายมันสมบูรณ์แบบแบบของ UK จริง ๆ IGCSE อย่างเดียวไม่พอนะ ใน EP ที่ผ่านมาเราพูดถึง IGCSE ที่ต้องเรียนกันตอน Year 10 Year 11 เราจะมาพูดถึง ALevel ในวันนี้ ซึ่งจะเป็น Year 12 13 มันมีอยู่ 2 ช่วงครับ ก็คือ AS หรือว่า Advanced Subsidiary แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ A2 Level ต้องสอบผ่านทั้งหมดถึงจะได้ ALevel Qualification ในระดับ A level เนี่ยเขามีวิชาให้เลือกกว่า 50 วิชานะครับ แต่ว่าแต่ละปีคุณเลือกเรียนแค่ 3-4 วิชาเท่านั้น ซึ่งหมวดหมู่ในการเรียนเนี่ยคล้ายๆ IGCSE เหมือนคราวที่แล้วที่เราพูดเลย ก็คือมีเรื่องของภาษา ศิลปศาสตร์ และสังคมศาสตร์ มีคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ความคิดสร้างสรรค์ เทคนิค และก็วิชาชีพเหมือนกันเลย แต่ว่าอันเนี้ยก่อนที่คุณจะเลือกเนี่ยคุณควรจะต้องไปดูก่อนว่า คณะที่คุณอยากจะเข้าในระดับปริญญาตรีเนี่ยเขา require ALevel วิชาไหน อันเนี้ยควรจะต้องดูแล้วนะครับว่าวิชานั้นคือวิชาที่เราอยากเรียนจริง ๆ อย่างคณะแพทย์หรือวิศวะเนี่ยเขาก็จะมีระบุชัดเจนเลยครับว่า ALevel ที่คุณจะต้องสอบมีวิชาอะไรบ้าง อย่างเช่น Math Chemistry Biology Physics ซึ่งก็น่าจะยากน่าดู คะแนนขั้นต่ำแค่ไหน อันนี้เราไม่รู้ เพราะมันขึ้นอยู่กับว่าคณะนั้นอยู่ในมหาวิทยาลัยไหน ก็ลองไปเช็คกันดู ทีนี้ A level เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในโซน UK หรือว่ายุโรปอย่างเดียวนะครับ ALevel ยังคงใช้กับบางประเทศ บางมหาลัยบางคณะในประเทศโซนอื่น ๆ ด้วย ต้องลองไปเช็คดูว่าประเทศที่เราอยากไปคณะที่เราอยากเรียนของประเทศนั้นๆเนี่ยเขาสามารถรับคะแนน IGCSE ได้หรือไม่ ส่วนในประเทศของเราเนี่ยมหาวิทยาลัยที่เป็นอินเตอร์อย่าง ABAC Stamford พวกนี้ก็มีรับคะแนน ALevel เหมือนกัน ทีนี้ถามว่าสอบ IGCSE แล้วไม่สอบ ALevel ได้ไหม ก็ได้ มันก็เหมือนกับคุณสอบเทียบมปลายอ่ะ แต่ว่าถ้าคุณเรียน ALevel มันก็เท่ากับว่าคุณเรียนม .4 ม .5 ม .6 ตามปีการศึกษาเหมือนคนอื่นๆทั่วไป มหาลัยบางมหาลัยเนี่ยเขาก็อาจจะรับคุณ แต่ว่า choice มันจะน้อยลง ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้ ALevel กัน อย่าง ABAC Stamford มงเทพในประเทศเราเนี่ยก็รับได้นะ แต่คุณก็ต้องไปเช็คดูว่าปีนั้นเขารับจริงหรือเปล่า คณะนั้นเขารับจริงหรือเปล่า บางคณะอาจจะใช้แค่ IGCSE แต่ว่าต้องสอบวิชาอื่นๆ เพิ่มเติมเท่านั้นเอง แต่ถ้าไม่มี ALevel เนี่ยไปเมืองนอกอ่ะไม่น่าได้นะ IGCSE อย่างเดียวไม่พอนะ ทีนี้การสอบของเขามันจะมีอยู่ 2 ช่วง ก็คือเดือนมิถุนายนประกาศผลช่วงสิงหาคม อีกรอบหนึ่งก็เป็นพฤศจิกายนประกาศผลตอนเดือนมกราคม ค่าสอบของเขาวิชาละ 6,000 ถึง 9,000 บาท เกรดที่เขาจะประเมินเนี่ยก็มีตั้งแต่ A star ลงไปจนถึง E เลย แต่ว่า 3 วิชาคุณต้องได้ C เป็นอย่างต่ำ แล้วก็เอาไปรวมกับ IGCSE 5 วิชาที่เราบอกไว้คราวที่แล้ว ว่าคุณก็ต้องได้ C อย่างต่ำเหมือนกัน เอามารวมกัน เพื่อให้วุฒิม.ปลายของคุณเนี่ยมันสมบูรณ์แบบแบบของ UK จริง ๆ โอ้ฝากกด subscribe <laughs> แล้วก็กดติดตามกระดิ่งข้างๆครับ ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วย ช่วยกันปั่นหน่อยจะ 20,000K แล้ว ปีนี้เอา 30,000 เลยนะ ปีหน้าเอา 50,000 นะ